ครับผมสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมทางกรุงเทพนะกรุงเทพมหานครด้วย แล้วก็ขอบคุณคุณป้านะครับผมที่ฉะเชิงเทราด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณน้าที่บุรีรัมย์ด้วยครับผมไม้ชุดนี้จะได้ส่งพรุ่งนี้ขอบคุณทั้งสามท่านครับผม มาดูเพชรบรรณากันครับผมเพชรบรรณาอันนี้เป็นไม้บาดอมตะที่สวยนะครับผม อันนี้สวยมากนะชุดนี้ครับผมคู่นี้อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม แล้วก็คู่นี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท เช่นกันไม้กำลังออกฟอร์มได้สวยมากๆครับผม อันนี้เป็นไม้ที่ฟอร์มสวยมากๆอยู่ที่คู่ละ สี่ร้อยแปดสิบ บาท มาดูไม้สีบ้างครับผมเผื่อจะชอบเอาไปลองเลี้ยงดู ไม้เสียบทรงสูงกำลังพอเหมาะนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่จำสีไม่จำจำชื่อไม่ได้นะ โฟกัสไหมไม่โฟกัสนะก็ผ่านไปแล้วก็ตัวนี้ด้วยตัวที่สองตัวนี้ตัวที่สามนะครับผมที่สามแล้วก็อันนี้เป็นไม้ตัวที่สี่แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่ห้าตัวนี้จะดอกสวยนะ ตัวที่ห้าอันตัวที่หกเป็นสีขาว ทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่หกต้นนะครับผมหกต้นเป็นราคารวมส่งอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับผม ห้าร้อยแปดสิบบาท แต่ว่าท่านจะได้ อ่าแถมไปด้วยนะครับผมสองต้นแล้วมีตัวนี้ด้วยหนึ่งต้นแล้วก็มีเฟอร์รี่ ไปด้วย แต่ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะว่าไม้ขาดน้ำจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะ ไม้ขาดน้ำจะแห้งเกินไปไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เผื่อจะลองเอาไปเลี้ยงดูกันครับผม ก็ประมาณนี้นะผมมาเท่านี้นะครับผมจะดึกไปแล้วเนาะว่าจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงให้กล้องโฟกัส แต่กล้องไม่ยอมโฟกัสให้นะครับผมก็ แม่ไม่รู้เป็นไรนะ ก็ขอบคุณนะครับผมทุกที่ทุกภาคเลยขอบคุณทางภาคเหนือนะครับผมทางภาคอีสานทางภาคใต้และทางภาคกลางทางกรุงเทพมหานครด้วยขอบคุณทุกที่ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาเท่านี้ครับผมอันนี้เพชรบรรณาที่สวย อันนี้ครับผมคู่ละสี่ร้อยแปดสิบบาทสวยที่สุดแล้วนะครับผมเพชรบรรณา โอเคนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ